สวัสดีครับ อยู่กับผม MaLenGame วันนี้ก็อยู่ในเกม rikudounaruto เกมมือถือนารูโตะมาใหม่จากค่าย x7game นะครับผมเกมนี้จะเป็นเกมเวอร์ชั่นฟรีนะครับผมใครที่เป็นผู้เล่นใหม่สายฟรีแนะนำเกมนี้เลยครับผม ก่อนที่เราจะไปเล่นเกมนะครับผมเดี๋ยวเราไปดาวน์โหลดตัวเกมพร้อมกันเลย
พอเรามาที่หน้าดาวน์โหลดของเกม rikudounaruto แล้วนะครับผมก็จะเจอรายละเอียดต่างๆเนาะเกมนี้ก็จะแจกคูปอง 648 หยวนทุกวันนะครับทุกคนแล้วก็มีส่วนลด 90% เนาะทุกแพ็คเติมเงิน ก็จะแจก gift code ด้วยนะครับทุกคนนี่เลยนะครับ 9 โค้ดเนาะ โอเคครับผมเดี๋ยวเรามาดาวน์โหลดตัวเกมพร้อมกันเลย กดคำว่าเปิดตรงนี้นะครับผมอันนี้ผมดาวน์โหลดเสร็จแล้วเนาะพอเราดาวน์โหลดเสร็จแล้วก็ทำการติดตั้งนะครับติดตั้งเสร็จก็กดคำว่าเปิดเพื่อเข้าเกมได้เลยครับ
โอเคผมเราก็เข้ามาอยู่ภายในตัวเกม rikudounaruto แล้วนะครับผมแนะนำว่าผมใครที่เป็นสายฟรีนะเกมนี้มันแจกคูปอง 648 หยวนนะครับทุกคน ให้เราเล่นถึงเลเวล 9 นะครับจากนั้นให้เรามากรอกโค้ด นะครับกรอกโค้ดตรงนี้นี่เลย โค้ดหาได้จากไหนนี่ครับผมโลโก้ x7game กดที่เข้าไป มาที่กล่องของขวัญตรงนี้ครับผม รหัสของขวัญครับ ของขวัญที่ได้รับ กรอกให้ครบทั้งหมดนะครับผมโค้ดพวกนี้เนาะมีทั้งหมดประมาณ 9 โค้ดนะทุกคน กรอกโค้ดเสร็จหมดแล้วมาที่ซองจดหมายครับ นี่กดรับครับผม มันจะแจกนะเป็นตั๋วกาชานะครับประมาณ100ใบนะครับ150ใบนะทุกคนนี่เลยนะครับ กาชาสีส้ม100ใบ
สำหรับเพื่อนๆคนไหนนะครับผมที่กำลังมองหาโปรแกรมจำลอง Android เล่นเกมมือถือบน PC ผมขอแนะนำโปรแกรม LDPlayer Partner ที่ดีที่สุดสำหรับเกมมือถือ เป็นโปรแกรม Emulator ที่รวดเร็วที่สุด ดีและเสถียรที่สุดในปัจจุบัน หรือว่าใครที่เป็นสาย Re-ID แบบผมนะครับ ทาง LDPlayer สามารถโคลนหน้าจอหลายๆจอได้ และยังสามารถตั้งค่า Auto Click พร้อมกันได้หลายหน้าจอทำให้สะดวกสบายไม่เสียเวลาในการ Re-ID หรือว่าใครนะครับที่เล่นเกมแนวตั้งนะทางโปรแกรม LDPlayer สามารถปรับเกมแนวตั้งให้เป็นแนวนอนได้ในหลายๆเกมนะครับถ้าใครสนใจดาวน์โหลดมาเล่นด้วยกันครับผมโปรแกรม LDPlayer โปรแกรม Emulator ที่ดีที่สุด
สีแดง 50 ใบแล้วก็ แจกกล่องเลือกตัวละครนะครับ แล้วก็ กล่องสุ่มอาวุธสีแดงนะครับ โอเค จากนั้น ให้เรามาใช้คูปองฟรีนะครับทุกคนมาที่ตรงนี้เห็นไหมครับผมที่เป็นซาสึเกะตรงนี้เนาะด้านขวาหน้าจอกดติ๊กเข้าไป จะมี3แพ็คเนาะให้เราซื้อนะครับให้เรามากดซื้อแพ็คซาสึเกะตรงนี้ครับผม กดซื้อได้เลยติ๊กเข้าไปครับ ก็จะขึ้นแพ็คให้เราซื้อแบบนี้นะครับผมลืมบอกนะทุกคนสำหรับเกมนี้มันจะแจกคูปอง648หยวนนะครับผมแจกทุกวันนะครับแนะนำภายใน1วันแนะนำให้ใช้ให้หมดเลยนะครับผม ผมแนะนำให้ทุกคนมากดซื้อแพ็ค648หยวนครับผมกดซื้อได้เลยกดติ๊กเข้าไปครับ รอสักครู่ครับผมนี่เลยเห็นไหมครับผมมันก็จะใช้คูปองให้เราอัตโนมัติเนาะ ต้องชำระ0 บาทครับกดชำระเงินครับผม นี่สายฟรีครับผมไม่ต้องเติมนะได้เพชร ได้ทองมาประมาณ 12,000 นะโอเคกดย้อนกลับออกมาจะให้เรามากดรับแพ็คของซาสึเกะเนาะกดรับครับผม แพ็คนี้ก็กดรับได้กดรับไป ปึ๊บกดรับครับผมแพ็คนี้จะเป็นแพ็คเลือกตัวละครเหมือนกันเนาะเนี่ยเห็นไหมครับ โอเคมาที่กระเป๋าครับผมมาดูครับผมว่าเราได้อะไรบ้างนี่ครับผมเห็นไหม ตัวกาชานะครับสีแดงเป็น113ใบแล้วก็กาชาสีส้ม110ใบนะครับผมแล้วก็ เราจะได้รับกล่องเนาะเลือก4ตัวละครนี้เห็นไหม มีซาสึเกะอาการะแล้วก็ตัวนี้ไม่แน่ใจว่ามันชื่ออะไรเนาะครับ ตัวที่เป็นกระดูกเนาะแล้วก็อีกกล่องหนึ่งจะเป็น กล่องเลือกตัวละครเหมือนกันนะครับผมจะมี คาคาชินารูโตะแล้วก็อาจารย์ไกแล้วก็ ไอตัวนี้ จำชื่อไม่ได้นะไม่เป็นไรครับผมแล้วก็จะได้กล่องเนาะ กล่องสุ่มอุปกรณ์สีแดงเราเปิดก่อนเลยครับ เผื่อได้ครับผมโอ้โหได้เป็นเศษมานะ โอเค ครับต่อไปครับผมให้เรามาสุ่มกาชาปอง ต่อไปให้เรามาสุ่มกาชาปองพร้อมกันเลยครับผมเพราะว่าเราจะหาตัวละครเนาะเอาไว้เล่นเริ่มต้นครับผม มาให้เรามาสุ่มตู้กาชาปองสีแดงก่อนเลยครับ โอเค100ใบครับผมสุ่มไป พวกกล่องเลือกตัวละครเดี๋ยวเราค่อยไปเลือกทีหลังก็ได้นะทุกคนให้เรามาสุ่มกาชาปองก่อนนะครับ เฮ้ยสีแดง2ใบครับทุกคน ได้ใคร โทบิ ซากุระครับผมอ้าวหวานเจี๊ยบแบบนี้10โลแรกก็2ตัวมาเลยนะครับมา การ์ดส้มโอ้โหการ์ดส้ม ที่แน่ๆให้มันออกการ์ดแดงนะทุกคนตัวละครมันจะโหดกว่าพวกการ์ดส้มนะ ครับบอกเลยเกมนี้ นี่การ์ดส้มกับการ์ดแดงครับทุกคนการ์ดตอนเด็กครับ การ์ดแดงจะได้ค่ายโอ้โหซาอิ โอเคอยู่ครับผมมา ครับผมเปิดต่อไปครับผม100กว่าใบเนาะ เอาอันนี้ผมกด1ใบนะโอเคกดผิดมาเปิดมาครับผม โหการ์ดส้ม2ครับผม double เลยนะ นารูโตะ นารูโตะครับผม double เลยครับผม มา สุ่มไปครับผม แนะนำนะตอนแรกให้สุ่ม กาชาปองสีแดงก่อนนะครับทุกคน ยิ่งได้ตัวที่มันโจมตีหมู่ยิ่งโหดนะ คิบะครับผมแล้วก็ซากุระตอนเด็กสีแดงได้ใครโอ้โหซากุระอีกแล้ว เอาไว้อัพดาวแล้วกันนะครับ โอเคเปิดไปครับผม สีส้มออกครับผมสีแดงไม่ออกนะครับ ไป ได้ใครครับผมมาลุ้นดู เอ้าสีแดงมาครับผม ใคร โอ้โหโจจิ แล้วก็การะตอนเด็ก ไปครับผมเหลืออยู่ประมาณ30กว่าโลเนาะ ซาสึเกะตอนเด็กก็มาครับผม ไปครับผม เปิดไป ซาสึเกะตอนเด็กของเกมนี้ครับผมเก่งกว่าพวกตัวละครการ์ดแดงนะหลายตัวนะ การ์ดแดงมาครับผมได้ใครโอ้โห ตัวนี้แมลงนะจำชื่อไม่ได้วะ เปิดไปครับผม เปิดเรื่อยๆนะครับ ร้อยกว่าใบนะ ได้ตัวเทพๆมาก็เล่นสบายนะครับ อ๋อมันจะมีให้เราเลือกฝ่ายได้เนาะคนโอเคเลือกได้เลยเนาะ เป็นธาตุนะทุกคนเลือกได้เลยนะใครจะได้ธาตุไหนนะครับ โอเคธาตุนี้แล้วกันนะครับพอเราสุ่มครบ100ครั้งนะทุกคนมันจะมีให้เราเลือก ธาตุเนาะ ตัวละครนะครับผมจะเป็นกาชาปองการ์ดแดงนะครับ โอเคมา การ์ดส้มเดี๋ยวเราค่อยไปเปิดหาแล้วกันนะครับ โอเคมาที่กระเป๋าครับผม ต่อไปนะครับผมจะแนะนำเนาะว่าเราควรเลือกตัวไหนเนาะอันดับแรกมาที่กล่องตรงนี้เลยครับผม เนี่ยกล่องนี้จะมี4ตัวนะครับผมมี คาคาชินารูโตะแล้วก็จันไกเนาะกล่องนี้แนะนำให้เลือกจันไกครับ เลือกเลยครับผมนี่จันไกครับ ตัวนี้ยืนหน้าครับผมทั้งตัวแท้งแล้วก็ตัวทำ damage ที่ดีมากนะโอเคต่อไปครับผมกล่องของซาสึเกะนะกาละเนาะแล้วก็กระดูกแล้วก็ตัวนี้จำชื่อไม่ได้นะ เลือกซาสึเกะเลยครับผมกล่องนี้2ตัวครับ ใช้ยาวๆครับผม เล่นสบายๆนะ
หลังจากที่เราเลือกตัวละครแล้วนะครับผมให้เราทำการอัพเลเวลให้กับตัวละครของเราให้ครบหมดทุกตัวนะทุกคน กดอัพให้หมดเลยนะครับผมแล้วก็ใส่พวกอุปกรณ์ต่างๆนะครับให้ครบด้วยเนาะ ตรงนี้ระบบการอัพเลเวลนะผมตรงนี้การเลื่อนขั้นนะอัพเลเวลตรงนี้นะครับ อัพให้หมดเลยนะครับผมอันไหนที่ขึ้นแจ้งเตือนเนาะกดอัพให้หมดเลยนะครับ อัพป้ายนะครับผม ซาสึเกะนะครับผมเป็นตัวเริ่มต้นที่ดีมากนะเห็นไหม2ดาวนะครับ จากที่เราเลือก2ตัวเนาะแล้วมันก็จะแจก เศษตัวละครสีแดงเนาะให้เรานะครับโอเค สำหรับเกมนี้ก็จะเป็นเกมแนว Turn Based นะทุกคน สลับการต่อสู้เนาะเดี๋ยวเรามาดูบทเนื้อเรื่องหลักกันดีกว่ามาที่ตรงนี้ครับ ก็เล่นผ่าน chapter ต่างๆเนาะกดเข้าไปครับ มา นี่มาแล้วครับผมเดี๋ยวเรามาดูซาสึเกะของเราครับผม2ดาวเนาะเริ่มต้นครับผมเล่นสบายๆนะใครจะเป็นผู้เล่นใหม่นะ เห็นไหมครับผมฟันทีเดียวตายเลยเห็นไหม ครับ
เกมนี้ผมมันจะมีระบบเร่งความเร็วสูงสุดอยู่ที่คูณ2เนาะแล้วก็มีระบบ auto นะครับตรงนี้ จะมีหลอดเลือดเนาะแล้วก็เกียรติถ้าไม่ตายนะผมที่เป็นจักระตรงนี้เนาะถ้า จักระตรงนี้ครับผมครบ4จักระมันจะใช้ ultimate นะครับทุกคน รอดูครับผม ตัวละครหลักของเราใช้ถ้าไม่ตายเรียบร้อยครับ ยังไม่ได้ดูซาสึเกะใช้ถ้าไม่ตายเลยนะครับผม เอาชนะจะได้รับพวกทรัพยากรต่างๆเนาะ ไปครับผมแล้วก็จะมีพวกระบบ arena นะครับ arena เดี๋ยวเรามาดู arena นะครับ อันนี้ลง arena นะครับการลง dungeon ต่างๆนะครับผมนะ รอดูครับผม6-5ครับฟันทีเดียวตายครับผม ยังโหดนี่เรียบร้อยนะครับ สบายๆครับผมเกมนี้บอกเลยสายฟรีนะครับ เป็นเกมเวอร์ชั่นฟรีอยู่แล้วเนาะ จั่วการ์ด ก็มีประมาณนี้ครับผมสำหรับเกม rikudounaruto จากทางค่าย x7game นะครับผมจะเป็นเกมแนว Turn Based จากทีมต่อสู้นะครับ เกมนี้เป็นเกมสายฟรีนะครับทุกคนไม่ต้องเติมก็โหดได้นะครับทำตามที่ผมบอกเลยนะครับผม ฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ด้วยครับผมขอเล่นเกมอย่างสนุกครับเจอกันคลิปหน้าสวัสดีครับ